จะลองไหม
อืม
ลุ้น
อืม
ดูหน้าตา เฮ้ย มองตาจังเลยฮะ
เอ๊ะ
อย่าเพิ่งร้องลูกยังไม่ได้เริ่มเลย
เอาเอาเอา โอกาสไม่ให้หนึ่งก่อน
โอ้มองอยู่ ไม่ต้องเอ๊ะหรอก
แค่คลุมผ้าเฉยๆ
เอ้ยเอ้ย
ยังไงแม่ก็อยู่นี่
เอาเริ่มใกล้แล้วโอ้โห
เอ
เก่ง
งง
อ
จังเว้ย
กำลังงงอยู่
ยังงงอยู
มองข้าง
โอ้ถ้าเป็น่พี่เปาโอ
มองลงแล้วมอง
้ตั้งแต่จอด
โอ้โห
ลงแล้ว
แล้วเนี่ย
งงอยู่
อืม
งงอยู่
โอ้โห
เอ๊ะอะไรวะ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เสียงอะไรโอ้
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เสียงอะไรนะ
เริ่มเหมือนขุนช้างแล้ว
แม่ก็อยู่นี่
โอ้โห
ไปเลย
ไถเลยไถโล้นเลย
อืมมีคิวสั่งแล้ว
โอ้นิ่งนิ่ง
นี่เพลินเพลิน
เพลิน จะกระเดียมด้วยหัวเราะด้วย
ดันใส่ด้วย
เพลินเลยเพลินเลย
จ้าเอ๋
ดันใส่ด้วย
โอ้โหงง
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ครับ โอ้เท่จัง
ว้าทำไม
ดันใส่เลย
หล่อจัง
เท่จังเลย
หล่อจังเลย
ว้า
หล่อจังเลย
อืม
เอาไถแต่ข้างหน้าไว้ข้างหลังเหมือนหนังจีนไหม
เท่จังเลย
ทำเหมือนหนังจีนไหม
ไว้จุกไหมโอ้ยเขิมเขิมหน้าตาเขิม
หนังจีนไหม
โอ้เท่จังเลยจ๊ะเอ๋
เห็นไหมอย่าหลับนะพี่เปาเคยมาหลับแล้วนะ
หันนี้หันนี้ ไม่หลับรอเขากำลังเคิมอยู่ดูดิ
เอา อืมกำลังตื่นเต้นกับสิ่งให้ม่
เอ ยเก่งจังเลยไม่ร้องเลย เก่งจังเลยครับ
ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ ๆ อยู่ครับจ๊ะเอ๋
โอ้โห อ่ะ
งงไม่เคยเห็นกันใช่ไหมล่ะเคยเห็นกันไหม
นี่ลุง
มองมอง
เคยเห็นกันไหม
ลุงยังเคยไปหาอยู่เลยนี่เห็นไหม
โอ้เท่จังเลยเก็บข้างหลังไว้เนาะไว้ถักเปีย
เนี่ย
เอาไหมยิ้ม
อืมยิ้มใส่กล้อง
อมยิ้มทำไมเอ้ามองหน้าอีกแล้ว
จ๊ะเอ๋
มองหน้า
ถ่ายรูปอ่า